ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ ก็มีการซ้อมขบวนพาเหรดค่ะ โดยปีนี้คอนเซปต์ก็คือละครน่าดูนะคะ มีทั้งหมด 7 ขบวนค่ะ แต่ละขบวนก็หมายถึงละครแต่ละแนว อย่างเช่นแอคชั่นพีเรียดแฟนตาซีนะคะ เรียกว่าน่าดูทุกๆเรื่องเลยทีเดียวค่ะ งานนี้นะคะบอกเลยว่าพาเหรดไม่ธรรมดา เพราะว่าจะมีการแสดงเป็นไฮไลท์ด้วยนะคะณเดชน์กับญาญ่าค่ะ จากละครเล่ลับสลับร่าง แล้วก็วาวากับท็อปจรนจากละครกุหลาบตัดเพชรนะคะ ก็เป็นตัวแทนของละครแอคชั่น นี่ก็จะมีฉากบู๊สวยๆให้ดูกันยังมีค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้นะคะ ไปติดตามข่าวบันเทิงอื่นๆกันต่อเลยค่ะ
เหล่าซุปตาณเดชน์ ญาญ่า หมากปริญ เบลล่า บอยปกรณ์ เจมมา และมากกี้ ร่วมอวยพรวันเกิดช่อง 3 และต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดี และร่วมทำบุญบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ที่อาคารมลีนนท์เนื่องในงานมหกรรมความบันเทิง 46 ปีไทยทีวีสีช่อง 3